อะไรนะ เนี่ย มีของมาแล้ว
ครับ
เขาจะถ่าย เนี่ยเปลี่ยนแล้ว
ผมจะเล่าอะไรให้ฟังวันที่ผมไปงานเพชรบูรณ์ใช่ไหม แล้วทีนี้ผมอ่ะ คือมันง่วงมากแม้แต่นอนในรถมาถึงงานมันก็ง่วงแล้วแม่ก็จอดรถไว้ข้างนอกเพื่อจะมางานงานนี้ตอนตอนบ่ายนี่แหละ ผมก็เลย นั่งรถกับพี่เต้ยเข้ามางาน เพราะว่าแม่ก็ออกไม่ได้ผมก็เลยนอนในรถอีก แล้วลงมาแล้วก็มานอนอีกคือ มันไม่ไหวแล้วอะผมไม่ <laughs> ผมไม่ขึ้นเต้นเลยเราขึ้นร้องเพลงผมมาแต่งหน้าร้องเพลงตอนเพลงพี่ต่อโชคเพลงพี่ต่อแล้วก็เพลงพี่เจนกับพี่โบแล้วก็จะเป็นพี่ท็อปแล้วก็ สองเพลงแล้วก็ผมใช่ไหมคือตอนนั้นผมรีบมาก ตื่นมาแบบหน้าก็ไม่ได้เช็ดนะใส่รองพื้นเลย ใส่ใส่ใส่ไป ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้หนีบไม่ได้เลยใส่ผมแล้วก็สางสางมาเลย
รู้อันยืมแป้งค่ะ
แป้งพับเอาเบอร์ใดขาวว่าขาว
ขาว
ขาวเอานี่
ขาวก็ค่ะ
แบบขาวบอก
นี่ขาวเอาภาพบอมาเนี่ย
เอาตัวค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอย่างอีกบอ
หน้าแต่ละคนถึงเดี๋ยวเรามันแบบ แดงอองต้องอยู่แก้มอะ พี่เต้ยบอกคิดถึงตาหมูเจอกัน
ทำแฟนหนู
เจอกันนะ
ใส่อะ
ขอให้ได้ไปเล่นอีก
อายุหอดมาแล้ว
อย่าทำแฟนหนูแรง
ความ
ขอบคุณครับ ขอบคุณภูเขาไฟฟูจิ โอ้แปดพันเลยเหรอ ขอบคุณครับ ตอนนี้อายคนขอบคุณแบบใหม่วัชรีไม่ได้ วันนี้ใส่เกงยีนขาขาด ไม่ใช่ขาขาดหรอกขาเป็นปอก
ใคร ก็กล้วยหอมนั่นเอง
มีวิธีที่แบบว่าเราสามารถลง อะไรก่อนที่แบบเราจะไล้จมูกนะเพราะว่า
ก็เป็นเฉดครีมตัวตัวแรก เป็นเนื้อครีม
เพราะว่า ปกติผมใส่รองพื้นแล้วผมก็จะ ไล้จมูกมันก็ลอก
นี่ใช้ตัวนี้ก่อน มันเหมือนแบบว่าเราลงแป้งโปร่งแสงไปแล้วใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าเราก็ contour ไว้แล้ว พอเราใช้สีฝุ่นไปลงปุ๊บมันก็จะไม่ได้ลงเข้มอะไรมันก็จะเป็นสัน ที่เราลง ต้องเป็นเนื้อแยก
ขาวใสตาหอม <laughs> ว่าสีมือกับหน้าวะนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าสีมือกับสีหน้า
เออ ยากัดมือสางค่ะ ผิวคนละผิวค่ะ
หนูมีอะไรจะบอก
ว่า
อันพี่ทาครีมอันยูแคนอยู่เราหนูไปทาครีมตืมหัวมันก็เลยหลอกออก
เฮ้ยเนาะถึงหน้ามันว่าได้กันน้ำบ่
หนูทาครีม
เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่กด
เฮ้ยอย่ากัดสิออนเอ็น รออ่ะกำลังกินข้าวกินข้าวแซ่บค่ะก็ตาย ล่าสุด
ตกลงเปลี่ยนไหมล่ะลูก เปลี่ยนไหม
เอาแล้วแต่แม่
เขาอายแล้วเนาะคนละผิวเขาตากแดดเขาช่างตากแดด
แต่หนูอยากเป็นสีทำไมมันไม่มีประตูตรงนี้อยากอาย
สร้างขับมอเตอร์ไซค์หลายจ้า
ฝากดูแลแฟนด้วย
คือบ่บ่ใส่ถุงมือแน่ที่มอเตอร์ไซค์ตากแดดมันแดดแห้งเลยบ่ได้ใส่อย่างเลย โอนเอ็นก็ ฝากดูแลพ่อเต้าด้วยนะพ่อ
เฮ็ดงานเอาเงินก่อนค่อยดูแล <laughs> ไม่แต่งก็หรอบ่ได้ครับต้องแต่งคือเก่าล่ะ
แต่งหลายก็ได้นะเสียไปหลายแล้วสิบ่คือหน้าเขาฟางบ่ ง่ายกลางวันนะจ๊ะไว้ง่ายกลางคืน เสียที่เขาไปดำปื้อหน้าเขาฟาง
บ่ได้ไปเบิ่งหน้าร้าน
เออ เพื่อจะเอาหน้านี่ละขึ้นล่ำมันวะ
ยามอยากนอนบอกว่าแต่งแต่งไปโลดเด้แต่งพอ ขอบคุณครับ
อ่อนซ่อนวาสนาคงยิ้มหมดมือ
ยุโรปเพิ่งเก้าโมงเพิ่งตื่น
ต้าวหยองจำชื่อเพลงได้ไหมลูก
ยังมาสิเอาอย่าง <laughs> ตอนนี้อยู่สารคามครับ เอฟ ซี จากไป ปราจีน
แต่ว่าเข้ามา ก็เลยเอาไปทางนี้เลย
แต่งหน้างานอะไรครับนี่
ลุกบ้าน
นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับแบบนี้ก็อยู่ค่ะ
ไปดูมาวัดแสงจันทร์ปราจีนแต่งหน้าไปงานที่ไหนครับอยู่สารคามครับงานไทยมีงานเช้าครับ ไม่ได้เอารองเท้าผ้าใบมา